เฮ้ย ถึงสักที ที่นี่คือลอนดอนสินะ มีแต่คนไม่รู้จักเต็มไปหมด จะคิดถึงพ่อกับแม่ซะแล้วสิ ไว้ถึงโรงเรียน เราค่อยเขียนจดหมายหาท่านดีกว่า โห นี่คือรถไฟที่พาเราไปโรงเรียนฮอกวอตส์สินะ ทุกคนมีเพื่อนกันหมดเลย แล้วถ้าเราไปที่โรงเรียน จะมีใครอยากเป็นเพื่อนกับเราไหมนะ
นักเรียนจ๊ะสวมชุดคลุมได้เลยจ้ะ
ว่า อ๋อได้ครับศาสตราจารย์ ใกล้ถึงหรือยังนะ ไกลจังเลย ปราสาทฮอกวอตส์จะเป็นยังไงกันนะ อยากเห็นไวๆซะแล้วสิ
เดินต่อแถวลงรถไฟอย่างเป็นระเบียบจ้ะ
นายตื่นเต้นไหมน่ะ
สุดๆเลยแหละ ฉันไม่เคยตื่นเต้นอะไรเท่านี้มาก่อนเลย หวังว่าหมวกจะเลือกบ้านที่เหมาะกับเรานะ ชักกลัวซะแล้วสิ
คนต่อไป
จุดที่เธอมุ่งหวัง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเรเวน
วินเซนต์
จะเป็นเรือน
คลอนะ
ทิทอเซวาเรส
ของ
สวมผ้าคลุม
น่าสนใจแฮะ เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี
คดี
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นแน่นอนว่าก็มีบ้านที่เธอเหมาะที่จะไป
ใช่แล้ว
แต่ลึกๆในใจเธอนั้น ฉันก็เห็นสถานที่หนึ่งที่อาจจะเหมาะกับเธอสลิธีรินหรือเปล่านะ เจตนาเธอยังไม่แรงกล้าพอ เธอก็ดูจะครึ่งครึ่งกลางกลางๆเกินไปไม่เหมาะกับกริฟฟินดอร์ฮัฟเฟิลพัฟ
สวัสดี ฉันชื่อวินเซนต์ วินเซนต์ ทิสทอร์เซเวเรส ยินดีรู้จักทุกคน